รู้เพื่อสุขภาพของคนไทย
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล ทะเลประเทศชาติไทยต้องมีชัยชโย
หยุดดูหมิ่น หยุดจาบจ้วง หยุดล่วงละเมิด ร่วมเป็นสมาชิกเฝ้าระวังและปกป้องสถาบันกับเครือข่ายเฝ้าระวังพิทักษ์และปกป้องสถาบันได้โดยพิมพ์ชื่อและจังหวัดส่งมาที่ สี่หกเจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์
ผมเป็นคนใส่ใจสุขภาพครับ เพราะด้วยหน้าที่การงานที่ต้องทุ่มเททั้งร่างกายและสมอง ยิ่งต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ เคล็ดลับของผมไม่ยากเลยครับ ผมเลือกทานสาหร่ายเกลียวทองเฮอร์บาเล่เป็นประจำทุกวันครับ เพราะอุดมไปด้วยโปรตีนเข้มข้น วิตามิน แร่ธาตุ สารต้านอนุมูลอิสระ และกรดอะมิโนครบทั้ง สิบแปด ชนิด ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงร่างกายและสมอง ภูมิคุ้มกันดี ชีวิตคุณก็มีความสุขได้ครับ ด้วยสาหร่ายเกลียวทองเฮอร์บาเล่ใส่ใจสุขภาพใช้เฮอร์บาเล่
ลืมข่าว เอส เอ็ม เอส สั้นๆแบบเดิมไปได้เลย ไม่ต้องยุ่งยากกับตัวย่ออ่านไม่เข้าใจ ปฏิวัติใหม่ T-News Special ข่าวสารที่มากกว่า ครอบคลุมได้ใจความ ครบทุกประเด็น มีภาพเหตุการณ์จริงประกอบในอัตราที่ไม่แตกต่างจากเดิม ติดต่อ call center ศูนย์ สอง ห้า สอง ห้า สี่ สอง สอง หก
ข่าว เอส เอ็ม เอส T-News เกาะติดทุกสถานการณ์ข่าวสาร ทันทุกประเด็นร้อน การเมือง เศรษฐกิจ อาชญากรรม บันเทิง กีฬา ไม่พลาดทุกเหตุการณ์ข่าวสารบ้านเมือง รับข่าวด่วน T-News ผ่าน เอส เอ็ม เอส กดดอกจัน สี่หกเจ็ดแปด หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แล้วกดโทรออก หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Call Center ศูนย์ สอง ห้า สอง ห้า สี่ สอง สอง หก เท่านี้ข่าวร้อนข่าวด่วนจะส่งตรงถึงมือคุณ สมัครวันนี้ ใช้บริการฟรี สิบสี่ วัน
อย่าให้สิ่งเหล่านี้ กลืนกินความเชื่อมั่น ความศรัทธาในตัวเรา ร่วมกันหยุดการคุกคาม จาบจ้วง ร่วงละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายเฝ้าระวังพิทักษ์และปกป้องสถาบัน
เลิกได้หรือยังวาทกรรมสองมาตรฐาน เพราะหลักฐานคือเครื่องพิสูจน์คำตัดสิน ให้ประกันหรือยกฟ้องคดีเสื้อแดง แต่ตัดสินจำคุก สามสิบสาม ปีก็เหมือนกัน หรือแม้คุณหญิงพจมานที่ศาลพิพากษายกฟ้อง ทีนิวส์ทีวี สถานีข่าวสารของประเทศ
เชิงท้ายท้ายสุดของวันนี้แล้วค่ะ กับ Auto Today by รวิพลนะคะอย่างที่บอกว่าวันนี้มีจดหมายคุณผู้ชมส่งคำถามเข้ามาด้วยนะคะมันก็เริ่มต้นกันเลยนะคะ
อืม
จดหมายจากคุณสุรศักดิ์จากร้อยเอ็ดค่ะ เนื่องจากว่าในช่วงปลายเดือนที่แล้วอ๋อได้ส่งได้ส่งสำเนาบัตรประชาชนมาพร้อมกับคำถามเรื่องของปัญหารถยนต์
อืม
ไม่ทราบว่าได้รับหรือยังนะคะ
เอ้า สำหรับประชาชน
ใช่
ส่งมาทำอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อย <laughs> ค่อยค่อยถามกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะอ่ะ
อ๋ออ๋อ ครับ
วันนี้มีคำถามจะเรียนถามอาจารย์รวิพลนะครับ ผมใช้มือสองครับมิตซูบิชิสตราด้าสองพันแปดร้อยซีซีเป็น
อืม
โฟร์ wheel drive นะคะ ปี สองพันหนึ่ง
อืม
นะคะ ข้อแรกเนี่ย เวลาที่เลิกใช้เกียร์ โฟร์ wheel มาเป็นเกียร์ปกติ มันจะมีไฟ เอ บี เอส สีเหลืองนะคะโชว์คู่กับไฟ
อืมอืม
โฟร์ wheel สีเขียวที่หน้าปัด
ครับ
มันมีเสียงดังอื้อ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 ที่สองล้อหลังคล้ายๆกับเสียงเวลาใช้เกียร์ต่ำ
อืม ครับ
แต่พอวิ่งไปได้สักพักใหญ่ๆ อาการนี้ก็จะหายไป ไม่ทราบมันเป็นเพราะอะไร แก้ไขยังไง
เป็นเพราะว่ามันไม่ปลด
อ้าว
ก็เมื่อไหร่ที่สัญญาณไฟโชว์อยู่นั่นก็แสดงว่าคุณก็ยังอยู่ในเกียร์
ค่ะ อืม
เกียร์โฟร์วีลอยู่นั่นแหละฮะ
ค่ะ
ก็คืออาจจะมีปัญหาเรื่องของตัวเซ็นเซอร์นะครับก็คือหรือว่าคือการไม่จากฉะนั้นลักษณะนี้ก็คือทำความสะอาดที่ตัวเซ็นเซอร์
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็มีวิธีวิธีหนึ่งก็คือว่า ถ้าจะให้ปลดเลยนั่นก็หมายถึงว่าพอตอนที่คุณหยุดรถ
อือฮึ
แล้วปลดเกียร์เรียบร้อย
ค่ะ
ถอยหลังไปประมาณห้าเมตร
อืม
นะ
อ๋อ
ก็คือให้มันย้อนกลับทางแล้วมันก็จะปลดเองอืม
ค่ะ อ๋อ โอเคอันนี้ข้อแรกนะคะ
ครับ
เดี๋ยวข้อที่สอง พักไว้ก่อนนะคะ ขอไปรับสายสักนิดนึงจากเชียงใหม่นะคะ
นะโอเคครับ
คุณจ่าศักดิ์คะสวัสดีค่ะ
อ่าชื่อศักดิ์ครับผม
อะไรนะคะ
อ่าศักดิ์ครับผม
จ้ะ
ศักดิ์ศักดิ์ใช่ไหมคะ
จากเชียงใหม่ครับผม
ค่ะค่ะเชิญค่ะ
ครับคุณศักดิ์ฮะสวัสดีครับ
อ่าอยากจะถามนะฮะผมซื้อรถแคริบเบียนนะครับซูซูกิแคริบเบียนมือ
ครับ
ค่ะ
สองนะฮะ
ครับ
อ่าก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วผมไปยกสูงนะครับ
อืม
อือฮึ
เห็นช่างมันบอกว่าวัดตรงเตงหน้าและหลังได้ประมาณเก้านิ้ว
อืม
นะฮะ
อืม
เก้านิ้วนะครับ
เอาเรื่องฮะ
และทีนี้ผมขี่นะขี่มันอ่ามันจะลงข้างทางให้ได้แล้ว
อ๋อมัน
นะฮะ ครับ
มันสูงไป
มันเหวี่ยง
มันสูงไปฮะคุณศักดิ์ นะฮะ
มันมันสูงไปเหรอ
คือ มันสูงไปเอาวิธีที่คือถ้ายกถึงเก้านิ้วเนี่ยนะฮะ ในลักษณะนั้นเนี่ยมันเนื่องจากว่าตัวถังมันมันค่อนข้างจะ ไอตัวคาริเบียนเนี่ยมันตัวถังคือ wheelbase มันสั้น
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยที่เขายกเก้านิ้วเนี่ย เขาจะไปเอา ไปเอาไอตัวคานของวีทาร่า กับไอรถรุ่นพี่มันนั่นแหละครับ
ครับ ครับ
คานวีทาร่าและบางคนก็ถึงเอาถึงเอาคาน แอล เอ็น หนึ่งศูนย์หก มาใส่เลยเอาแต่กระดอง
อ๋อ
<laughs> เอาแต่กระดองไว้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้ายกเต็มที่เนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าไม่น่าจะเกินห้านิ้ว เนี่ยขนาดเนี่ยครับเต็มที่ฮะที่เห็นรถที่อยู่ในภาพเนี่ยครับ
ครับ
เพราะว่าถ้ามันสูงมากไปเนี่ยมันมันไม่ไหวแล้วครับและอีกอย่างหนึ่งวิธีที่คุณจะแก้นะเอาผมแนะนำให้อีกอย่างหนึ่งก็คือจะแก้
ครับแก้ครับผม
ก็คือ เอาละเก้านิ้วก็เอาไว้เก้านิ้วแต่ให้คุณใส่ยางออฟเซ็ตลบ เยอะๆแต่ ก็มีปัญหาตามมาอีกก็คืออาจจะทำให้ลูกปืนแตกไว
ครับผม
นะฮะลูกปืนจะแตกบ่อยจะแตกไวมากนี่ยางยางยางที่เป็นออฟเซ็ตลบเนี่ยมันก็จะยื่นออกมาใช่ไหมฮะมันก็ทำเหมือนกับเป็นการเพิ่มฐานของมันให้กว้างขึ้น
ครับใช่ ใช่ใช่
แล้วก็ใส่ใส่ยางอาจจะหน้ากว้างนิดหนึ่ง นะครับ
ครับ
ยางหน้ากว้างเก้านิ้วเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยถ้าถามจริงๆแล้วมันรับได้เต็มที่ไม่เกินสามสิบสองนิ้วยางสามสิบสองนิ้ว
ครับ
นะครับเพราะว่ายางมากกว่านี้แล้วเนื่องจากว่าเพลามันเล็กมาก ถ้าคุณเอาไปลุยเดี๋ยวมันจะไม่มันจะไม่ไหว
ครับ
เพลากลางมันจะขาดซะไม่ขาดก็ไอ้เฟืองท้ายคุณก็ระเบิด
ครับ ครับ
นะดังนั้นก็มีวิธีก็คือเต็มที่ก็อยู่ประมาณสามสิบสองนิ้ว นะฮะ
ครับ
อย่างไอ้ตัวจิมมี่คันเขียวเนี่ยนะฮะคันเขียวนี่ก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณสามสิบสองนิ้ว นะครับอ่าตัวนี้นะแล้วก็สูงก็ก็พอสวยงามไม่ไม่สูงมากจนเกินไป
ครับผม ครับ
ทีนี้ไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันต้องดูด้วยองค์ประกอบนั่นก็คือว่า เขาใส่ตรงเตงเนี่ยตรงเตงแบบไหน ตรงเตงเนี่ยเป็นตัว C หรือเป็นตัว H S ฮ่องกงนะฮะถ้าเป็น
ครับผม
ถ้าเป็น H ฮ่องกงเนี่ย มันให้ตัวมาก นึกออกใช่ไหมฮะ
นึกออกครับผม
อ่าถ้าเป็นตัว C ถ้าเป็นตัว C นะตรงเตงเป็นตัว C เนี่ยมันจะช่วยได้เยอะ นะครับหรือถ้าเป็นไปได้เป็นตรงเตงที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวบอยจอยอ่ะ นะฮะก็คือมันสามารถที่จะกระดกกระดกไปกระดกมาได้นึกนึกออกใช่ไหมครับมันมีอ่าเป็นแบบบอยจอยตรงลักษณะนั้น
นึกออกนึกออกครับผม ครับผม
นะครับนี่นี่ไอ้คันเนี้ยครับไอ้คันเนี้ยเขาใส่ยางหน้ากว้างเห็นไหมฮะแล้วใส่ยางออฟเซ็ตก็คือเอากระทะเนี่ยกระทะของไอ้คาริเบียนตัวเดิมหรือไม่ก็หรือไม่ก็เอากระทะของวิทาร่าเนี่ยไปผ่าหรือไปกลับ
เห็น
นะฮะเอาหน้าแปลนกลับซะ
ครับ
นะครับ
ครับผม
แล้วมันก็จะทำให้ฐานล้อมันกว้างขึ้น
ครับ
นั่นแหละครับที่มันจะช่วยให้เรื่องของการที่มันจะไม่เลื้อย นะเวลาเข้าโค้งเข้าโค้งแล้วมันไม่เลื้อยมันไม่โยน
ครับผม
อีกประการหนึ่งก็คือช็อคแอบซอร์เบอร์ของคุณ
ครับผม
มันจะต้องใช้เป็นกึ่งแก๊สเท่านั้นใช้เป็นน้ำมันไม่ได้
ไม่ได้อ๋อ
นะเพราะน้ำมันเนี่ยมันนิ่มมันมันเวลามันโยนมันก็จะยุบลงไปถ้าแก๊สเนี่ยมันยังยันได้
ครับ
นะครับ
อ๋อครับผม
นะมันจะจะช่วยยันได้ได้ได้ดีพอสมควร แล้วก็
ครับ
ไอตัวกันกันเซตัวที่เป็นคันชักคันส่งของคุณ ให้ไปทำเป็นตัว S ซะ นึกออกใช่ไหมครับเพราะมันมามาอ่าตัวมันมาเป็นเส้นตรง
ตัว ตัวเอส
นึกนะฮะเป็นเส้นตรงทีนี้พอเส้นตรงนี่ดีไม่ดีคุณใช้ความเร็วมันก็จะชก
ครับผม
มันจะปัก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 เลย
ครับผม ครับผม
คือทำเป็นตัว S ก็คือตัดตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็ทำตัวแท็กแท็กลงมาซะเป็นลักษณะตัว S
ครับผม
อ่าให้มันมีในในแนวระนาบนอน
ครับผม
อ่ามันจะจะช่วยจะตรงนี้จะช่วยได้เยอะมากๆฮะ
ครับผม
ครับ
เอ่อแล้วเหล็กกันโคลงอะไรช่วยได้ไหมเนี่ย
เหล็กกันโคลงอ่ะมันมันมันไม่เอาไม่อยู่หรอกครับไอ้พวกนี้ถ้ามันสูงมากไปมันก็เอาไม่อยู่แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะไปใช้ในลักษณะของตัวช็อคช็อคกัน
เอามี
ช็อคอะฮะคือหน้าเนี่ยคุณจะต้องใส่ใส่ช็อคกันสะบัดเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัวแล้วข้างหลังคุณก็จะใช้เป็นช็อคแบบช็อค อ่าแค่เป็นช็อคขวางนะครับ
ครับผม
อ่าที่ที่หนึ่งตรงจับที่อยู่ที่คานและอีกตัวนึงจับไปที่แท็กชัสซีนั่นแหละครับแบบนั้นมันจะช่วยได้
ครับผม
ฮะ
จะช่วยได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับผม อ่าก็คงมีเท่านี้นะฮะ
ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับคุณศักดิ์
ครับกราบขอบคุณอาจารย์นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณศักดิ์ครับ
จากเชียงใหม่ไปนครสวรรค์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณบรรพตค่ะ
ครับ
สวัสดีครับคุณบรรพต
ครับเออผมอยากจะสอบถามเรื่องเครื่อง
ค่ะ
J หน่อยนะครับ
ครับ
คืออ่าผมมันระหว่างไอ้ สอง เจ กับไอ้ เจ วี วี นี่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเครื่องยนต์แล้วมาวางแก๊สไอ้พวก เอ็น จี วี นะครับ
อือฮึ
มันจะมีปัญหาอะไรไหมครับ
เอ่อเจเนี่ย
ระหว่างเครื่อง J กับ N เอ่อ เจ วี วี นะครับ
ครับ J เนี่ยส่วนใหญ่ J จะเป็น หนึ่ง เจ หรือ สอง เจ เนี่ยมันมันใส่แก๊สมันมันติดตั้งแก๊สได้เลยแล้วก็ค่อนข้างจะ มีการปรับจูนได้ค่อนข้างดีค่อนข้างที่จะแมทช์มากเพราะว่าหลายต่อหลายคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถที่อยู่ในรถ Mercedes-Benz เองนะครับจะเป็น Volvo อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็วางเครื่อง J เพื่อจะติดตั้งแก๊สกัน แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะ อ่าคือแกะตัวตัวตัวเครื่องเนี่ยคือเอาเป็นฝาดำไม่ต้องไปเอาแบบไอ้ตัวที่มันเป็นฝาแดงอะไรเนี่ยธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ
ครับ
ได้เลยไม่มีปัญหาครับเพราะว่ามันมันรองรับเพราะว่าพวกเครื่องตระกูล J เนี่ยมันเป็นระบบ อ่า วี วี ที ไอ คือวาล์วแปรผันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
แล้วแล้ว แล้วถ้าเป็นเครื่องไอ้ เจ วี วี แล้วล่ะครับ
เอ่อตัวนั้นเนี่ยผมยังไม่ค่อยเคยเห็นว่ามันเขาจะเอามาทำกันนะเพราะราคามันอาจจะตึงหรือว่าอย่างไรก็ไม่ทราบแต่ว่าส่วนใหญ่จะเห็นอยู่ว่าเป็นเครื่อง J
อ๋อครับ
นะ หนึ่ง J สอง J เนี่ยฮะ
คือคือไม่คือเห็นปัจจุบันนี้มัน J สอง J จะหายากหน่อยแล้วก็
ใช่ดิเพราะใครมันก็นิยมนะฮะมันนิยมเลยครับ
จะมีแต่เจวีวีเยอะ ครับ
แต่ก็ยังพอหาได้ฮะคุณบรรพต คุณคุณเอาเป็นเอาอย่างเงี้ย
ครับ
คุณลงมานครสวรรค์มามาไม่ต้องเข้ากรุงเทพหรอกมาแค่ตรงไงเนี่ยเอ่อเอ่อเชียงกงวังน้อยเนี่ยคุณก็มีแล้วล่ะ
อ๋อครับ
นะฮะ
ครับขอบคุณนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับอ่ะ
สวัสดีค่ะอ่างั้นช่วงนี้ขออนุญาตไปคำถามจากคุณสุรศักดิ์ต่อนะคะ
อืม
จากจดหมายนะคะ ข้อที่สองนะคะ ถามถึงการใช้เกียร์ โฟร์ High จำเป็นต้องหยุดรถก่อนหรือไม่ครับ แล้วก็ขอคำแนะนำการใช้เกียร์ โฟร์ Wheel ที่ถูกต้องด้วย
เอ่อ รถที่มาในยุคสมัยนี้เนี่ย
อือฮึ
มันมานั่นละ มันก็คือสามารถที่จะเข้าเกียร์ โฟร์ High ในขณะที่ล้อเนี่ยหมุนหรือเคลื่อนที่ได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่ามีข้อแม้ว่ารถยุคนั้นเนี่ยมันยังต้องใช้ความเร็วต่ำอาจจะอยู่ที่ประมาณ
อื ม ค่ะ
สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อือฮึ
นะครับแล้วก็คืออาจจะตำแหน่งก็คืออาจจะเข้าในตำแหน่งเกียร์ว่าง
อืม
นะครับแล้วก็แต่ว่า ล้อต้องตรงนะครับทางต้องตรง
ค่ะ
อย่าไปเข้าในขณะที่เราเข้าโค้งนะครับในขณะหรือหักหักล้อนะฮะเพราะว่าเมื่อมันมีส่งกำลังไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดแรงสะบัดขึ้น
อืม ค่ะ อืม
นั้นก็เข้าเข้าได้เลยนะครับหรือภาษาที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
shift on the fly นั่นก็หมายถึงว่าเข้าในขณะที่ที่วิ่งนะไม่ใช่ไม่ได้เข้าในขณะบินนะไม่ใช่ขนาดนั้น
อืม ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็การเข้าเนี่ย คือเข้า โฟร์ High เนี่ยสามารถที่จะเข้าได้เพราะว่า รถยุคนี้เนี่ยยังไม่มี โฟร์ High แบบเหมือนกับพวก Fortuner เหมือนกับพวกรถในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับเหมือนกับ Mitsubishi Pajero Sport อะไรพวกนี้ที่มันจะเข้า
ค่ะ
เป็นแบบ สามสิบ เจ็ดสิบ
อือฮึ
กับ ห้าสิบ ห้าสิบ อันนี้พูดถึง โฟร์ High
ค่ะ
นะพูดถึง โฟร์ High ดังนั้นก็สามารถเข้าได้เลยยกเว้นอย่างเดียวว่า โฟร์ Low ไม่ว่าจะเป็น